สำหรับพี่ว่าสิ่งที่ทำให้ฟินาเล่ไปถึง ระดับโลกได้พี่ว่าหนึ่ง มั่นใจเลยคุณภาพ พี่เชื่อในเรื่องของเขาบอกว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นถูกต้องไหมครับพี่คิดว่าต่อให้คนไปพูดฟินาเล่ยังไงก็แล้วแต่ฟินาเล่สวยมากฟินาเล่ดีมากฟินาเล่เลิศเลอค่าฟินาเล่คือที่สุดแล้วแต่ก็สู้ตาเห็นไม่ได้พี่มีความรู้สึกว่าหลายๆคนก้าวเข้าสู่ฟินาเล่สิ่งหนึ่งที่คนพูดมากที่สุดคือโอ้โหว้าวคือมันสวยมากเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นชุดไม่ว่าจะเป็นการปักการใช้วัสดุรวมไปจนถึง cutting นะครับสิ่งสำคัญที่บอกว่าเราโชคดีเลยคือเราเรียนมาฉะนั้นวิชาความรู้ที่เราได้จากการศึกษาเนี่ยส่งเสริมเรามหาศาลมากคุณเกสามารถที่จะเสกผู้หญิงให้มีสรีระได้สวยงามมากเหลือเกินนะครับหลายๆท่านเลยว่าจะอ้วนจะผอมจะตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่สามารถที่จะมาตัดและให้เราออกแบบได้แบบว่าทุกคนยินดีที่จะ จ่ายเงินแบบว่า แบบไม่อั้นครับผมฉะนั้นปุ๊บเนี่ยพี่มั่นใจว่าสิ่งหนึ่งที่มันตอบโจทย์สำหรับฟินาเล่ได้คือคุณภาพงานและก็ ความงดงามความวิจิตรนะครับและเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดก็คือเรื่องของ cutting นั่นเองนะครับผมแล้วก็มันมีมุมมองของหลากหลายไม่ว่าจะเป็นคำพูดลูกค้าพูดต่อการสนับสนุนส่งเสริมเราจนหลายๆคนบอกว่าบางทีเดินไปกันแปดคนพี่ทำชุดให้แค่คนเดียวแต่คุณเชื่อไหมว่า เดินลงบนสนามบนรันเวย์เนี่ยนะครับบนแคทวอล์กเลยเนี่ย ดาราหลายๆท่านบอกว่า แกใส่ชุดฟินาเล่ใช่ไหมคือในแปดคนเนี้ยคนนี้ใส่ชุดฟินาเล่ทุกคนสามารถบอกเลยว่าคนนี้คือชุดของฟินาเล่พี่คิดว่าอันนั้นคือเป็นการตอบโจทย์พี่ได้สุดแล้วนะครับผมแล้วก็เราก็มีโอกาสได้รับอย่างที่บอกว่าได้รับเกียรตินะครับตอนที่แผนงานของ Crystal Swarovski ก่อนนะครับอันนั้นคือเป็นแบรนด์ที่เราแบบว่าเรารู้จักเขาอยู่แล้วแน่นอนเราทำเสื้อผ้าถูกต้องไหมครับแต่สิ่งหนึ่งที่ว่าเขาจะรู้จักเราไหมนั่นเองเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับแล้ววันหนึ่งพี่ก็ได้รับโทรศัพท์จากทางแบรนด์ Swarovski มาเลยว่า เขาอยากให้เมืองไทย คือฟินาเล่เนี่ยแหละ เข้าสู่กูตูริเย่ นะครับก็คือเป็นโอกูตูนักออกแบบเสื้อผ้าชั้นสูงนะครับซึ่งเป็น ห้าสิบห้า ดีไซเนอร์ชั้นนำจาก สิบห้า ประเทศทั่วโลกณตรงนั้นเนี่ยพี่คิดว่าโอกาสมันโชคดีเหลือเกินมันจริงหรือเปล่าเขาต้องสอบมากๆเหมือนเรามีข้อเขียนครับเขาต้องสอบหมดเลยว่า แบรนด์นี้ดียังไงแบรนด์นี้มีข้อดียังไงแบรนด์นี้เลือกเป็นไงและที่สำคัญการเป็นโอกูตูได้มันไม่ใช่ว่าเรามาเขียนได้มันคือเป็นเอกสารที่ตีโจทย์มาเลยว่า คนนี้แหละได้การยอมรับจาก ห้าสิบห้า ดีไซเนอร์ชั้นนำรวมไปถึง สิบห้า ประเทศฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเมื่อฟินาเล่ก้าวไปก้าวไปสู่แบรนด์ระดับโลกนะครับใน สิบห้า ประเทศทั่วโลกปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าอันนั้นคือสิ่งภูมิใจที่สุดแล้วการคัดเลือกเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์เดียวที่ได้รับการคัดเลือกในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก้าวเข้าสู่ ห้าสิบหก ดีไซเนอร์ชั้นนำจาก สิบห้า ประเทศทั่วโลกอันนี้คือเป็นสิ่งที่พี่รู้สึกภูมิใจที่สุดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาส ได้ทาบทามจากทั่วโลกแหละนะครับผมแล้วก็ทางแบรนด์ของดูไบแฟชั่นวีคนะครับที่ที่เกิดขึ้นแล้วตรงนั้นเนี่ยเขาจัดเป็นรันเวย์ที่ยาวที่สุดเพื่อทำลายสถิติโลก นะครับ ในตะวันออกกลางเลยนะครับผมแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเราจะได้เข้าไปไหมเราจะได้ถึงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเราก็มีโอกาสอีกนะครับได้ได้เจ้าของงานคัดเลือกเราอีกเข้าไปนะครับสู่รันเวย์นี้นะครับผมแล้วก็พี่ก็ ไปเดินแบบกันที่ดูไบแฟชั่นวีคนั่นเองนะครับผมแล้วผลปรากฏว่า ในวันที่เราเดินออกมาแล้วในวันที่เราเดินเสร็จแล้ว อยู่ดีปุ๊บเจ้าของงานเดินออกมาว่า เขาขอมอบรางวัลให้เรา ก็คือรางวัล Best Wedding Dress of the Year สองพันสิบเก้า นะครับ แห่งดูไบแฟชั่นวีคอันนั้นเป็นสิ่งที่พี่ปารู้สึกภูมิใจที่สุดเลยเราเป็นนักออกแบบชุดแต่งงานยอดเยี่ยมคนแรกของประเทศไทยคนแรกของโลกที่ก้าวเข้าสู่ดูไบแฟชั่นวีคครับผมแล้วเราก็ยืนรับรางวัลอย่างความภาคภูมิใจมาเลยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสดีๆอีกนะครับที่ก้าวเข้าสู่ London Fashion Week นะครับ ฟินาเล่ก็ได้ คัดเลือกอีกจาก House of Icon London Fashion Week นะครับซึ่งจัดที่ London Fashion Week ในประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับผมแล้วก็เราก็ได้ร่วมเดินแบบบนรันเวย์ของ Fashion Week ครับผมส่วนมากเลยทุกคนหลายๆท่านเลยจะรู้จักฟินาเล่ในเรื่องของชุดไทยนะครับผมชุดไทยนี่จัดว่าเป็นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็ เราก็เดินทางกันมาไกลมากนะครับผมก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับที่ฟินาเล่ เดินทางมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ เราเปิดฟินาเล่เนี่ยย้อนกลับไปเลยนะครับผมตั้งแต่ วันที่ สี่ กันยายน นะครับแล้วก็ประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วแล้วล่ะนะครับผมแล้วก็ เเรามั่นใจนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมกับคุณเกเนี่ยนะครับก็คือดรเกษณีกรรมอยู่สุขเนี่ยนะครับเราจบที่ ชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้วยนะครับผมแล้วก็เราก็ได้ เอาวิชาความรู้ที่มีเนี่ยแหละครับมาประกอบวิชาชีพนะครับโดยที่เรามั่นใจแล้วล่ะว่าเราเลือกในสิ่งที่ถูกต้องนะครับก็คือว่าเรารักในอาชีพในเรื่องของการบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริการให้กับลูกค้าคู่แต่งงานต่างๆรวมไปจนถึงการออกแบบเสื้อผ้านะครับแล้วก็เราก็ถือว่าภูมิใจนะครับที่มาถึงจุดณปัจจุบันนี้ครับผมแต่ช่วงเวลาดีๆก็เกิดขึ้นกับพี่นะเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยพี่ก็สามารถที่จะ เรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย เราสามารถที่จะเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยได้นะครับผมซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันส่งเสริมพี่มากๆเลยทำให้พี่รู้สึกว่า เอ่อมันมีคุณค่ากับชีวิตมากในช่วงเวลาที่เราทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับผมแล้วก็เราก็มีโอกาสที่ว่า ทำชุดไปด้วยเปิดร้านไปด้วยนะครับพี่ก็มีโอกาสตั้งเป็นร้านเล็กๆเลยนะครับคุณน้องเชื่อไหมว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือร้านเล็กๆของเราเนี่ย ลูกค้ารถเบนซ์เนี่ยจอดติดกันหมดเลย นะครับเพื่อที่จะมาตัดชุดกับเรา คือณวันนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราพอเราเปิดร้านเล็กๆปุ๊บเนี่ยนะครับเราสองคนรวมกันเปิดร้านนะครับทำธุรกิจเนี่ยแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมวันหนึ่งเราขับเออเราเรากลับมาจากมหาวิทยาลัยเราเนี่ยเราเห็นรถเบนซ์จอดกันเต็มเลยจอดจอดประมาณ สามสี่ คันนะซึ่งรถติดแล้วก็ทุกคนเนี่ย ลงมาเพื่อตัดชุดกับเราอะ ซึ่งเป็นร้านเล็กๆอยู่ที่แบบติดถนน แล้วก็เรามองเอ๊ะคิดว่ารถเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าเกิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่า พอเราลงมาปุ๊บเนี่ยเราตกใจมากคือเรา เฮ้ยเขามาต่อต่อแค่ต่อแถวอะ เพื่อตัดชุดกับเรานะครับเราถึงมองว่าโอกาสที่เราดีเนี่ยมันดีมากเหลือเกินนะครับเป็นช่วงเวลาที่เราเราเลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ของเราหมดละที่ทำให้เราต้อง เดินต่อในเรื่องของอาชีพนี้ไปของเราเองนี่แหละนะครับผมเราก็เลยตัดสินใจกันว่า คุณเกก็บอกว่าเนี่ย เธอควรที่จะเปิดร้านเองแล้วนะถ้าเธอเปิดร้านเองเนี่ยบางทีแบบว่าความสวยงามเนี่ยอาจจะได้เห็นเยอะมากๆเลยแล้วก็เลยตัดสินใจเปิด Finale Wedding Studio ครับเป็นของตัวเองครับผมจากวันนั้น